สวัสดีค่ะ เพื่อนพี่น้อง เช้านี้กูรูก็มาเก็บผักไปขายนะคะ ผักกาดขาวจ้อนเนาะผักแบบผักโบราณนะคะนี่นะคะ ไม่ใช่ผักกวางตุ้งนะคะ เป็นผักกาดขาวจ้อนโบราณ เอาทำพันธุ์ได้ค่ะ นี่ค่ะ สวยไหมคะพี่น้อง สวยจนไม่อยากจะตัดมันเลยนะคะ พี่น้องจ๋า สวยงามมาก ผักคะน้าก็สวยงาม ต้นหอมผักชี สวยงามมากๆ งามจนไม่อยากตัดเนาะ แต่แปลงนี้กูรูตัดไปได้ เป็นพันๆบาทแล้วนะคะนี่ค่ะ แปลงนี้นะคะ ตอนที่มันเล็กๆ เราก็ถอนมันไปขายเนาะ พอมันห่างๆแล้วเราก็เอาไว้อย่างนี้นะคะ ไว้เก็บผักจ้อนมันด้วย แล้วก็อันไหนที่มันอยู่ติดกันเกิน เราก็จะตัดมันเหมือนกันนะคะ สวยงามขนาดนี้ แปลงนี้ก็ได้เงินไปเป็นพันๆแล้วนะคะ พี่น้องจ๋า แต่มันยังมีเหลือให้เราอีกตั้งเยอะนะคะ ผักคะน้าเรายังไม่ได้ตัดขาย เราก็ถอนไปปลูกอย่างนั้นนะคะ ไปปลูกทางโน้นด้วย ปลูกทั่วไปนะคะ ตรงไหนว่างก็ทำแปลงปลูกเลย สวยงามไหมคะพี่น้องจ๋า ผักในสวนกูรู ผักกาดขาวพื้นบ้านเนาะ ผักกาดเมืองโบราณเนาะ มันจะหวานจะกรอบ เก็บได้นาน นานกว่าผักกวางตุ้งเนาะ เก็บแล้วเก็บอีกมันก็จะแตกยอดให้เราตลอดเลย กรอบๆหวานๆขายทุกวัน มีหลายสายพันธุ์นะคะ ใบแบบไหนก็มี ก้านแบบไหนก็มีนะคะ ใบยังไงก็มี ใบยาว ใบกลม ใบหยิก ใบหยัก ก้านหยิก ก้านหยัก อะไรก็มีหมดนะคะ นี่ค่ะ มันเป็นผักพื้นบ้านโบราณ เราเก็บเมล็ดพันธุ์มันไว้ทุกปีเนาะ ไม่ให้มันสูญหายนะคะ ของดี มันไม่ค่อยมีที่ไหนแล้ว หายากแล้วนะคะ สวยงามไหมคะพี่น้อง อันนี้ผักขี้แย่หรือผักหอมแย่มันขึ้นอยู่นี่ต้นหนึ่งเนาะ มันแก่แล้วมันเป็นดอกแล้วนะคะ ผักคะน้างามๆ อันนี้เราถอนจากตรงโน้นมาชำตรงนี้เนาะ เราถอนผักชีไปแล้ว เราก็เลยถอนมันมาปลูกอย่างนี้นะคะ พี่น้องจ๋า หอมแดง เอ้ย ไม่ใช่ค่ะ หอมแบ่งนะคะ ไอ้นั่นก็ผักกาดหอมหรือว่า ผักกาดหอมสีแดงสีเขียวเนาะ อยู่ตรงนู้น อันนี้เป็นผักชีโบราณอีกแล้วค่ะ หอมมากๆ แค่มานั่งนี้กลิ่นมันก็หอม มันหอมกว่าผักชีต้นใหญ่ๆ ของตลาดแบบนั้นนะคะ นั่งอย่างนี้ก็หอม ใส่ของกินใส่กับข้าวอร่อยมากค่ะ นั่น ยังไม่ได้ให้ปุ๋ย ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเนาะ ผักคะน้าของเรานั่นน่ะ ชะอมก็ตัดตอนมันแล้วล่ะค่ะ มันคุมแปลงผักของเรา เราก็เลยตัดตอนมัน ตอนกิ่งมันเนาะ ถั่วฝักยาว อยู่ทางโน้น โซนโน้น ไม่ค่อยได้ดูแลค่ะ มัวแต่จะไปทางนู้น ป่ามะเขือ ป่าผักกวางตุ้ง เอ้ย ไม่ใช่ ผักกาดขาวเหมือนกันนี่แหละค่ะ ผักโบราณ นี่ค่ะ ผักกาดหอมสวยๆ คนนั้นก็ร้องตามอีกาไปด้วย <laughs> แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนพี่น้อง กูรูจะเก็บผักก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บุญรักษาทุกครอบครัวนะคะ